โอเคทุกคนก็วันนี้เดี๋ยวเรา <laughs> โอเคทุกคนวันนี้เราจะมาทำ challenge ห้ามเจอ Creeper นะ แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนั่นก็คือใครอ่ะ
ทำไมพี่เดินอย่างนั้นทำไมพี่เดินเอ่อผมชื่อการ์ตูนคุง
ไม่
Channel นะ
ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่
อ่าผมชื่อการ์ตูนคุง Channel ครับพี่คิม
ครับ แล้ววันนี้จะมาทำอะไร
ตัดมามาเจอน้องเขียวนะ
เราก็จะปิดคลิปได้ไหม
ใช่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 ตามที่เขาตามที่คนอื่นเขาทำกันถ้าจริงเวลาไปที่ไหนก็
ไม่แต่คลิป ก็เจออยู่แล้ว
มันทำง่ายๆมันต้องเจอทุกวันอ่ะ
แต่วันนี้เราเราห้ามเจอไงเอ้ยแต่คลิปนี้มันจะน่าเบื่อหรือเปล่า
เออมันจะได้เบื่อเออเราเพิ่มความท้าทายไหมแบบเออถ้าจะว่าเออพอพวกเขาท้าทายห้ามเจอน้องเขียวแล้วอะไรถ้าเจอน้องเขียวกับซอมบี้พร้อมกันคลิปนี้จะจบ
หมายความว่าเราก็ห้ามเจอดิแล้วไม่ถ่ายคลิปด้วยหรอ
ยังไม่ถ่ายพี่ตอนนี้ผมอยู่นอกสถานที่
อ่าแล้วอยู่ที่ไหน
ร้านหมูกระทะเออชวนคุณดูหิว
เฮ้ยรู้สึกว่ามีหมู่บ้านด้วยตอนตอนแรกอะอยู่ไหนแล้วอะ
ใช่ไม่รู้พี่ที่ผมหา
เฮ้ยตรงนั้นในหมู่บ้านแล้วเราก็เดินหลงด้วย
พี่คิมถ้าคลิปนี้ถ้าถ้าคลิปนี้ได้โพสต์ไปกดถูกใจให้เคไหม
โอเคมันแหลกหรอทำไมเดินกระตุกอ่ะ
ไม่ละมันแหลก
อ่ามัน
ภารกิจคือเอ่อพี่คิมโอ้ยโอ้ยภารกิจคือภารกิจคือหาเพชร
ภารกิจ แต่เราเจออเมรัน
ใช่เอมาเล่า
แต่ทำไมมันกระตุกจังเลย
ยุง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 
มันหน่วงหน่วงอ่ะ
ใช่อ๋อนี่ผมอยู่นอกสถานที่ไงพี่อย่างที่ผมบอกผมไม่ได้อยู่ในบ้าน
เฮ้ย เราใช้เน็ตอะไรโทรศัพท์
ใช้เน็ตร้านหมูกระทะ
อ๋อ
ผมใช้เน็ตร้านหมูกระทะ
โอ้มันเน็ตยี่สิบบาทเลยอ่ะ เออกระตุก
ไปใส่แล้วไปใส่แล้ว
ทำไรหรอ
ตบยุงนี่ผมตบยุงนี่มันอยู่ไหนผมยังไม่ไม่เห็นเลย
นี่มีข้าวด้วย
นะ
อืมมันมันหน่วงหน่วงอย่างเลยอ่ะ
มันแหลกพี่มันแหลก
โอเคนะเอ้า
อะไรพี่จะทำอะไรพี่จะทำอะไร
โต๊ะโต๊ะครับ
น้องเขียวมายังนะอ่ะไม่ต้องพูดถึง
น้องเขียวไม่เจอ
มันมันจะมาตอนช่วงค่ำ
ใช่หรือไม่ก็ในถ้ำนั่นแหละ
ๆยุงมายุงมาหน่อยยุงมาหน่อยอยากตบยุงมากเลยตอนนี้อยากตบยุงมาก
ในถ้ำอ่ะ ไม่มีสิทธิ์เจอตรงเนี้ย
ใช่ว่าการีคือห้ามเจอน้องเขียว มามามาพี่ลงมา
ขอทานก่อนขอทานก่อนก่อนอยากได้ถ่านมันมืดกัน
อาจจะไม่เจอก็ได้ใครจะไปรู้ พี่ผมอยู่ตรงนี้
แป๊บนึงแป๊บนึง เอ้าใส่ไม่ได้
พี่เอารถวิ่งผ่านนะ
เออมันจะเจอตัวอะไรปะ
รถวิ่งผ่านนะบ้า มาเอ้ยพี่ลงมาลงมามานี่มานี่พี่ผมมีอะไรให้พี่ดู
เอ้ย เอ้า
มีอะไรที่ซอมบี้ นี่ซอมบี้พี่พี่อันนี้มันมันไม่ใช่ภารกิจที่เราต้องการถ้าเจอน้องเขียวกับซอมบี้พร้อมกันคลิปนี้จะจบภารกิจคือห้ามเจอน้องเขียว
เห็นบอกว่าห้ามเจอซอมบี้ด้วย
ใช่ไหมอ่าอันนั้นมันมันไม่ใช่อันนี้ผมพูดผิดต้องเจอห้ามเจอน้องเขียว
คลิปนี้มันจะเฟลหรือเปล่าเอ้ย เอ้ยเอ้า เดี๋ยวไม่ตายเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนดีกว่า อ่ะ <laughs> ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป
เจอแล้วเจอแล้วใช่ไหม
เออ
โอ้โหพี่คิม